ค่ะไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยที่กำลังจะมีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยมีเสียงเรียกร้องจากทางรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะบอกว่าอยากจะให้เลิกวิจารณ์เรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูจะมีเสียงพูดถึงเรื่องนี้พอสมควรทีเดียวนะคะ โดยนายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะ ซึ่งเป็นรองโฆษกของพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องภายในพรรคจึงอยากจะให้รอดูมติในการประชุมใหญ่วิสามัญวันที่ 14 กันยายนนี้ก่อนนะคะ นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยยังได้เตรียมเปิดแคมเปญใหม่ของพรรคด้วยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการรวบรวมนโยบาย ซึ่งเป็นจุดเด่นนะคะ ตั้งแต่สมัยที่พรรคไทยรักไทยแล้วก็พรรคพลังประชาชนเข้ามาเป็นกิจกรรมใหญ่ของพรรคด้วย เพื่อจะเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งนะคะ ล่าสุดก็มีการรายงานว่าพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ เตรียมที่จะเดินทางเข้ายื่นใบสมัครเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะ ในวันที่ 13 กันยายนนี้ แล้วก็จะเข้าร่วมการประชุมใหญ่ของพรรคในวันที่ 14 กันยายนนี้ด้วยค่ะ